สะออกแล้วครับ หลังจากนั้นครับ เอาขี้งัวนี่เทเทเลยครับ พี่น้อง สิใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับเขาต้องหมักให้ดีก่อนนะครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
ครับมื้อนี้พ้อกันกับรายการ
มื้อนี้พวกครับ รายการ
เกษตร
เกษตรง่ายๆสไตล์เบ้าเขา
ง่ายๆสไตล์บ่าวข้าวปุ้นครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมมากับน้องมิ้นครับผู้ซอยของผมมื้อนี้15พี่น้องครับมาเฮ็ด ปุ๋ยหมักไว้ใส่เองในครัวเรือน แบบง่ายๆสไตล์บ่าวข้าวปุ้นครับ สำหรับผู้ใดที่มักปลูกพืชปลูกผักต่างๆครับ อย่าพลาดเด็ดขาดครับมื้อนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ผมนำในเด้อครับ เดี๋ยวสิพาไปเฮ็ดปุ๋ยหมัก แบบง่ายๆสไตล์บ่าวข้าวปุ้น ครับมีอย่างเนี้ยมาเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ อันดับแรกครับพี่น้อง นี่คือสารเร่งพ่อดอหนึ่งครับ สรรพคุณครับซอยบำรุงทั้งกายภาพครับเฮ็ดให้ดินโป่งดินล้วนดินซุยดีครับ ดูดซึมธาตุอาหารในดินครับ บ่ให้ถืกซาล่างสูญเสียง่ายครับ เป็นแหล่งร่วมของธาตุอาหารหลักแล้วก็ธาตุอาหารรองแล้วก็จุลินทรีย์ต่างๆครับพี่น้อง ซอยเพิ่มปริมาณกิจกรรมของจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ในดินครับ สามารถไปขอได้เลยครับ อยู่ที่กรมพัฒนาที่ดิน แจกฟรีเท่านั้นครับ พี่น้องห้ามซื้อขายเพิ่นว่า ครับ อันที่สองครับพี่น้องใส่ลงไปครับนี่ครับพ่อดอสามครับ ตอนนี้สิเป็นเสื้อไตโคโดมาครับ ซอยป้องกัน นะครับโรครากเน่าโคนเน่าครับ ที่เกิดจากเชื้อโรคเชื้อราบ่ดีครับ นี่ครับใส่สองตัวนี้ผสมลงไปน้ำครับ อันดับแรกครับ สารเร่งพ่อดอหนึ่งครับ ตัวนี้นะครับ ปริมาณ1ซองนะครับ สามารถ ใส่หมักปุ๋ยได้ถึง1ตันครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วปุ๋ยเฮ้าที่สิหมักนะครับมื้อนี้มีอยู่บ่หลายนะครับ ก็สิประมาณ น้ำหนักโดยเฉลี่ยแล้ว50กิโลกรัมนะครับ พี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้ว บ่ต้องใส่หลายครับ เฮ็ดง่ายๆครับ เด็กน้อยก็เฮ็ดได้ครับพี่น้อง ใส่พ่อดอหนึ่งลงไปครับตัวนี้ สีซอยย่อยให้เป็นปุ๋ยได้เร็วขึ้นนะครับ คนไป ครับ เวลาคนนี่ บ่ได้คนแบบธรรมดาครับ นี่ครับเฮ็ดเกษตรต้องมีความสุขครับพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆครับ ถ้าเฮ็ดยาก แสดงว่าผิดวิธีครับ ใส่พ่อดอสามลงไปครับพี่น้อง ใส่เข้าไปนะครับ เพื่อเวลาที่เฮาปลูกพืชหรือว่าใส่กับพืชครับ พืชสิบ่ได้เป็นโรครากเน่าโคนเน่านะครับ พี่น้อง
โยกโลก คนนี้คนนี้
เมื่อค้นครบ10 นาทีแล้วครับพี่น้อง บาดนี้มาเบิ่งครับนี่ครับขี้งัวครับอันนี้เป็นขี้งัว งัวขุนนะครับพี่น้องเนี่ยครับคือ ขี้งัวนะครับที่ตากแห้งนะครับเพราะมันมาดนี่แล้วนะครับครับตัวนี้ก็เป็น เศษใบไม้ครับตามบ้านเฮาครับ เศษใบไม้ทั่วไปครับตามบ้านครับสะออกจังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะสะออกแล้วครับหลังจากนั้นครับ เอาขี้งัวนี่เทเลยครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นภูมิปัญญาของ ปราชญ์ชาวบ้านเฮาอยู่แล้วนะครับเรื่องขี้งัวนะครับแต่ว่าส่วนหลายเวลาที่ เฮาใส่กันนะครับส่วนหลายสิบ่ค่อยได้มักนะครับหลายๆคนว่าขี้งัวมีประโยชน์อีหลีบ่บางคนคือว่ามันมีหญ้ามีนั่นมีนี่มีประโยชน์ครับขี้งัวแต่ว่าเฮาต้องหมักให้ดีก่อนนะครับให้ผ่านขบวนการในการย่อยของจุลินทรีย์นะครับ ให้จุลินทรีย์นี่ย่อยเป็นปุ๋ยนะครับจนว่าเฮาสังเกตได้คือ ปุ๋ยสิเปลี่ยนสีนะครับเป็นสีน้ำตาลนะครับแล้วก็เอามือเข้าไปยังสีนะครับเนี่ยเข้าไปยังสีมันสิบ่เกิดความร้อนบ่มีความระอุแล้วนะครับส่วนหลายถ้าเวลาที่ เฮาเอาไปใส่นะครับโดยที่บ่ทันได้หมักนะครับเวลา ไปใส่นี่มันมี การย่อยสลายของจุลินทรีย์อยู่นะครับเมื่อลงไปในดินแล้วนะครับถ้ารากพืชอ่อนๆนะครับมาถือตรงนี้นะครับถือกับความร้อนก็เสียดให้ หากพืชเนี่ยคดงอนะครับ พืชก็บ่สามารถกินอาหารได้นะครับบางเทื่อก็สิเห็นพืชเฉาพืชตายไปเลยนะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วสิใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับเราต้องหมักให้ดีก่อนนะครับเพื่อว่านะครับเมื่อเราไปใส่ให้กับพืชแล้วก็สามารถย่อยได้เลยนะครับเอาครับพี่น้อง เมื่อเราซะแล้วนะครับก็ลดด้วย พ่อดอ1กับพ่อดอ3นะครับลดให้เปียกไปเลยครับใส่โซลีลาในการหดด้วย ก็ทิมไว้นะครับประมาณ 2-3 มื้อครับเราก็คอยมากลับกองเรื่อยๆนะครับ ขั้นตอนแล้วก็วิธีการเฮ็ดแบบนี้นะครับ สิกลายเป็นปุ๋ย หมัก ที่มีคุณภาพนะครับใส่ประโยชน์ได้อีหลีนะครับตัวนี้ก็จะใส่ระยะเวลาประมาณ1 เดือนครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่ เฮาเฮ็ดที่ใส่นะครับเฮาก็เฮ็ดใส่ไปเรื่อยๆนะครับในครัวเรือน ของเฮาเองนะครับครับเป็นยังไงครับวิธีและขั้นตอนในการเฮ็ดปุ๋ยหมักแบบง่ายๆตามสไตล์บ่าวข้าวปุ้นครับพี่น้องครับอย่าลืมไปเฮ็ดใส่เองอยู่บ้านครับ ผู้ใดเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ครับอย่าลืมซอยกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมบ่าวข้าวปุ้นกับน้องมินเด้อครับขอบพระคุณหลายๆสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ